สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะอยู่ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับในระบบบันทึกข้อมูลนะครับใน Google App Script ใน อี พี ที่ เจ็ด นี้นะครับเราจะอยู่ในหัวข้อ FormControl นะครับหรือตัว textarea นะครับเราจะนำมาใช้ในตัว Input ของที่อยู่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้นักเรียนทำการเปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมานะครับตัว Input นะครับตัวเดิมของที่อยู่เราจะใช้เป็น Input ธรรมดานะครับจากนั้นนะครับให้ทำการเปิดตัวเว็บไซต์ Bootstrap ขึ้นมานะครับคลิกไปที่หัวข้อ Form แล้วคลิกที่หัวข้อ FormControl จากนั้นให้นักเรียนมองหาหัวข้อ Example นะครับในตัวนี้จะมีอยู่สองอย่างนะครับให้เราทำการเลือกอย่างที่สองนะครับก็คือตัว textarea นะครับทำการคัดลอกนะครับในตัวที่สองนะครับก็คือตั้งแต่ tag div นะครับจนถึง tag ปิด div ของตัวที่สองนะครับทำการคัดลอกมาจากนั้นกลับไปที่โปรเจกต์ของเราในไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับแล้วก็นำไปวางไว้ในส่วนของที่อยู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับเราก็วางด้านล่างก็ได้นะครับเมื่อทำการวางเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการแก้ไขโค้ดนะครับทำการคัดลอกนะครับในส่วนของ input ด้านบนมาเลยนะครับในตัว input นะครับเราก็จะกำหนดนะครับตัว type นะครับตัว name นะครับที่เรากำหนดเพื่อให้บันทึกใน Google Sheet ได้นะครับจากนั้นก็ลบตัวเดิมทิ้งแล้วคลิกที่ Save นะครับแล้วก็ทดสอบโปรแกรมดูนะครับนะครับเราก็จะได้ textarea ขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับ เซฟดูนะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับน่าจะกำหนด name ในคอลัมน์ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขกันนะครับ นะครับก็มาดูนะครับในตัว name ที่เรากำหนดไปในแต่ละ input นะครับในแต่ละตัว ตัวหนึ่งก็เป็น input หนึ่ง input สอง นะครับ ในตัว Form-Check เราใช้เป็น gender นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรตัวนี้น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็นำไปไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว name ด้วยนะครับ name ที่อยู่ต้องเป็น input สี่ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรจะเป็น input ห้า จากนั้นคลิกที่ save นะครับ แล้วก็ไปลองทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตัวบันทึกนะครับในคอลัมน์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่เราแก้ไขไปนะครับ ก็จะกำหนด Input ตามนี้เลยนะครับนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวที่เราจะใช้ในตัวฟอร์มนะครับ เราก็ใช้ form Select Form-Check นะครับ and radio แล้วก็ FormControl นะครับ หรือตัว textarea นั่นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะใส่ตัวเคลียร์ค่าไปด้วยนะครับ หรือ reset ค่า input นะครับ ก็ไปที่ tag button นะครับ enter ลงมานะครับ จากนั้นพิมพ์ tag input นะครับ แล้วตามด้วย class แล้วก็กำหนด type นะครับ เป็น reset แล้วก็กำหนด value นะครับ ข้อความที่จะแสดงนะครับ จากนั้นคลิกที่ save แล้วก็ทดสอบดูนะครับถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าลืมปิดวงเล็บนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดวงเล็บกันหน่อยอ่านะครับ ก็ทำการปิดวงเล็บแล้วก็คลิกที่ save อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลองกรอกดูนะครับ สมมุติเรากรอกในช่อง Input ไปแบบนี้นะครับ ต้องการจะเคลียร์ค่าเราก็คลิกที่ปุ่ม Reset นะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ค่าทุกช่องเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้ตัวฟอร์มนะครับใน Bootstrap นะครับก็จะมี form Select นะครับ Form-Check แล้วก็ FormControl นะครับหรือ textarea ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าหกเจ็ด นี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ